เวลา 9:44 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมารเสด็จไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังตำหนักอรุณ ทรงถวายธูปเทียนแพทรงศีลและทรงประเคนเครื่องสังฆทานและทรงสนทนาธรรมทรงสดับพระโอวาททรงรับพระราชทานถวายวิสัชนาอาทิการบทเรียนของพระสงฆ์และสามเณรซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเล่าถึงพระประวัติ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารมีรับสั่งว่าโปรดศึกษาธรรมะเพราะช่วยให้มีสตินำไปใช้ในการทรงศึกษาเล่าเรียนและการทรงงานในอนาคต โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายการสอนทรงสมาธิและการกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารประทับที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะทรงสมาธิก่อนบรรทมเป็นประจำทุกวัน ปัจจุบันทรงศึกษาในระดับเกรด 11 ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟชูเล่อิซาทอนช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งจะเสด็จกลับประเทศไทยและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อย่างสม่ำเสมอ